สวัสดีครับ <coughs> บางครั้งเราก็ต้องมีความเกรงใจ ผู้อื่นบ้าง เขาต้องการการพักผ่อนนะครับ เขา ต้องการเวลาส่วนตัว ดูด้วยว่า บ้านที่เราไปเนี่ย เขาเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่า นะครับ เราตั้งใจจะไปเยี่ยมใครจริงๆเนี่ย เราก็ต้องดูให้ความเกรงใจเขาด้วย เขามีเวลามานั่งคุยกับเรา หรืออดทน มานั่งคุยกับเราทั้งวันหรือเปล่า ยิ่งถ้าเป็นคนพิการเนี่ย เขาก็ต้องการเวลาพักผ่อน นะครับ เพราะฉะนั้น รู้นะครับว่าผมหมายถึงที่ไหน ฝากเบอร์ ปอซีนะครับ ช่วยดูดูด้วยนะครับ คนที่มาเนี่ยหวังดีหรือเปล่า เป็นห่วง น้องๆที่ อยู่กับแม่ตามลำพังนะ แม่ก็พิการนะ กลัวว่าจะโดนหลอกนะ ผมไม่ได้ หวังที่จะไปทำอะไร หรืออะไรหรอกครับ ผมไม่เคยคุยกับน้องเขา แต่มันมีความรู้สึกว่า คนบุคคลเหล่านี้ต้องการเข้าไปสืบหาอะไรบางอย่าง ว่าพูดคุยติดต่อกับผมไหม ซึ่งมันไม่สมควรนะครับ เพราะฉะนั้น ผมยังไม่ได้ทำงานนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปช่วยเหลือใคร ถึงแม้ผมจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ผมก็ กลับมาช่วยเหลือเหมือนเดิมนะ มาในรูปแบบไหนนั่นเองครับ อาจจะมาในรูปแบบคนต่างประเทศ นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน หรือไปอยู่กับใครเนี่ย ผมไม่ได้ยึดเอาศาสนามายึด เป็นเส้นขีดกั้นระหว่างการ ช่วยเหลือนะครับ ทุกศาสนาผมไม่อยากให้ไม่มีเส้น หรือมีแนวกั้นห้ามไป ช่วยเหลือศาสนานั้นห้ามไป ช่วยเหลือศาสนานี้ครับ แต่ ผมเป็น อยากเป็นอาจารย์ที่เขาเรียกว่า ปองดองด้านศาสนาเหมือนกันนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย อย่าไปพูดหรือ กล่าวหาว่าศาสนานั้น ทำสงครามศาสนานี้ชอบ หัวรุนแรงครับ ศาสนานี้ชอบรังแกคน อย่าเอา บุคคลเนี่ยเข้าไปข้องเกี่ยวกับศาสนาคำสอนในศาสนานะ เพราะมันดูแล้วมันไม่ใช่ และมันไม่ถูกต้องครับ ตัวบุคคลก็คือตัวบุคคลนะครับ แล้วทำไมผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีแบบนี้ก็เท่ากับว่า ศาสนานี้สอนให้เล่นยาสิ มันไม่ใช่ครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยคิดแบบนั้นนะครับ คำสอนในทุกคัมภีร์ของศาสนาทุกศาสนานะครับ สอนให้เป็นคนดีนั่นแหละครับ นะครับ แต่มันมีความ เขาเรียกอะไรอะแข็งแกร่งในการปฏิบัติศาสนกิจหรือ มันมีความเคร่งครัด ที่แตกต่างกันนะครับ ความเคร่งครัดที่ว่านี่ก็คือ การ หยุดเวลาการทำงานเนี่ยเพื่อนึกถึง คำสอนในคัมภีร์ต่างๆแตกต่างกัน นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกศาสตร์ทุก คำสอนทุกศาสนานะครับเพราะว่ามันต้องนึกถึงตลอดเวลา ในหัวใจถูกไหมครับ แต่ มัน ใช้ การปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยที่แตกต่างกัน ให้ ให้ปฏิบัติศาสนกิจ ของแต่ละศาสนาเนี่ยที่แตกต่างกัน นะครับ ผม อยากจะให้ทุกคนเนี่ย คิดและทบทวนนะครับกับสิ่งที่ บางคนเนี่ยพูดนะครับ เอาเรื่องศาสนาเนี่ยเข้าไปข้องเกี่ยว นะครับอย่าได้ทำแบบนั้นอย่าได้ทำแบบนั้นนะครับ ที่ผมให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้คำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย เพราะอยากจะให้รู้อยากให้ ทุกคนเนี่ยดูนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยคิด และพูดให้ผมได้ยินนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นครับศาสนาอิสลามเนี่ยหัวรุนแรง นะครับ ผมเคยได้ยินมาจากหูครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ศึกษาแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนศึกษาแล้วเนี่ยต้องมานับถือศาสนาอิสลามนะ อันนี้มันอยู่ที่คุณนะครับ อยู่ที่หัวใจของคุณนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมจะต้องบังคับคุณได้ นะครับ ผม ให้คุณอ่านเนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณเรียนรู้นะครับ ว่ามันไม่ใช่ คำสอนในในศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้สอนให้เป็นคนหัวรุนแรง นะครับ ผมถึงได้บอกว่าผมเนี่ยอยากจะเป็น อาจารย์ทางด้านนี้เหมือนกันนะครับว่าสร้างความปรองดองทุกศาสนาเนี่ย ส่วนคำสอนในคัมภีร์ ไบเบิลเนี่ยผมไม่เคยเข้าไปเรียนรู้นะ แต่มันก็เหมือนกันเลยครับนะ คุณทำไมไม่ดูว่าการช่วยเหลือของ นักธุรกิจต่างประเทศนะที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ เขาก็ช่วยเหลือนะครับ เขาเป็นคนง่ายๆนะครับไม่ เขาเรียกอะไรไม่ คือเสมอเท่าเทียมกันเข้าใจไหม ดูไหมว่าเท่าเทียมกันแล้วเขาเอาหลักการใช้ชีวิตนี้มาจากไหนครับ ถ้าไม่ใช่มาจากหลักคำสอนใน คัมภีร์ไบเบิลนะครับ เราต้องดูแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องการทำสงครามเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ เอาศาสนาไปข้องเกี่ยว นะครับเราจะเอาศาสนาเนี่ย ว่าเขาทำสงครามแบบนั้นนี้มันไม่ใช่ครับเรายังยังไม่รู้เลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ลึกๆนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ในภาวะสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยเขาคิดหรือต้องการอะไรกันแน่นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็อย่าตัดอย่าตัดสินใจว่าอย่าตัดสินว่า ศาสนาคริสต์เนี่ย ชอบทำสงคราม นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ และเข้าไปศึกษาให้ลึกซึ้งก่อนว่า สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นตัวบุคคลไม่ใช่ศาสนานะครับ เพราะฉะนั้น ผมเนี่ยไม่เคยเข้าไปเรียนรู้หรอกครับในคัมภีร์ไบเบิลนะ แต่ผม ก็ไม่ได้ไปดูถูกหรือดูหมิ่น ในหลักคำสอนของศาสนา คริสต์นะหรือหลักศาสนาใดๆนะ ผมเนี่ย ไปได้ทุกศาสนานะครับ ผมอยากจะสร้างความปรองดองครับ เรียนรู้ ให้ทุกคนเนี่ยอย่า พูด ถึง ศาสนา ถ้า ตัวบุคคลนั้นทำผิดก็ให้พูดถึงตัวบุคคลนั้น นะครับอย่าเอาศาสนาเนี่ยไปข้องเกี่ยว นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่าผม ชอบในสิ่งในการในการช่วยเหลือนะครับ ชอบในการช่วยเหลือ ดูได้นะครับจากการใช้ชีวิตของผมนะครับผมเนี่ย จะช่วยช่วยเหลือคนโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไร นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ผม จะเลวบ้างดีบ้าง แต่การช่วยเหลือเนี่ยผมช่วยนะครับ ผมไม่เคยคิดที่ว่าจะกลัวหรือว่า คิดว่าเขาเนี่ยมีวางแผนอะไรหรือเปล่า ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ กลางคืนผมก็ถามว่าถ้าเกิดเห็นว่าเขาเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนนะ ผมเคยถามครับนะแต่น้องเขาจะบอกหรือไม่บอกเนี่ยเนี่ยผมไม่รู้นะ <coughs> เพราะฉะนั้น ใครไม่รู้เนี่ยแต่ตัวเนี่ยผมรู้ครับ ว่าสิ่งที่ผมช่วยเนี่ยผมช่วยเพราะอะไร นะครับผมช่วยเพราะใจผมอยากจะช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอดอลการช่วยเหลือของผมก็คือ <coughs> ว่าที่พระราชินีสเปนเนี่ย นะครับ ผมไม่อยากจะออกมาพูดอะไรให้มันมากมายมากความ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ผมเป็นเนี่ย เพราะฉะนั้น คนที่เนี่ย ที่ประเทศไทยนะครับก็ไม่ต้องไป คัดค้านหรือว่าอะไรทั้งสิ้นถ้าเขาเนี่ยจะสนับสนุนผมแบบไหนนะเขาจะเอาผมไป ที่ไหนนะเขาจะเอาไปต่างประเทศเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาคัดค้านคุณก็ไม่ต้องมาขอ ว่าอยากจะให้ช่วยงานแบบนั้นแบบนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดนะครับ เพราะฉะนั้น ผมยืนยันนะครับว่าผมอยากจะไปประเทศสเปนนะครับ อยากจะไปทำความเคารพ บุคคลที่ผมเคารพเหมือนพ่อสุลต่านเนี่ยบรูไนเนี่ยแต่มันก็ต้อง ทำอะไรให้มันสมเกียรตินะครับ นะเราก็ต้อง ให้มันสมเกียรติที่เราจะเข้าพบเขา เข้าพบพระองค์เนี่ย นะ มันก็ต้องสมเกียรติที่ผมจะเข้าพบ สุลต่านมาเลเซียเนี่ยถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้จะไปเข้า แสดงความเคารพเลยเนี่ยมันก็ดูไม่สมเกียรติและศักดิ์ศรีของพระองค์ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่า ขอร้องในสิ่งที่ผมไม่อยากจะทำต่อไป ผมอยากจะไปเริ่มต้นที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเขาไม่ทำร้าย บุคคลอื่นในประเทศแล้ว ถ้าผมออกไปจากประเทศ นะครับ อย่าเอาอะไรมาอ้างที่มันไร้สาระนะครับ เพราะฉะนั้นผม อยากจะไปก็คือ ไปครับนะ แต่ผมก็ไปแล้วผมจะกลับมาช่วยเหลือแบบไหนเนี่ย มันก็เรื่องของผมนะครับ อาจจะมาใน คราบ ผู้ติดตามนักธุรกิจนะครับ อาจจะมาใน คนขับรถของนักธุรกิจนะชวนนักธุรกิจมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะมาใน สไตล์ ไหนก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ จริงครับ ไปเป็นขอทานอยู่ต่างประเทศดีกว่า นั่งอยู่ตรงนี้คนมาดูถูกเกียรติหยามกว่า อัสสลามุอะลัยกุม บ๊ายบาย thank you take care for you.